ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
มา สวัสดีครับ
วันนี้คุณแม่ทำอะไรครับผม
ทำโคนอ่อยสักหน่อย
ทำคนอ้อยเนาะ
ครับ
อ้อย
อ้อย
โตไวมากเนาะคุณแม่เนาะ
อ้อยน้ำเบิงเนี่ยทำ จะปลูกเอาไว้สำหรับ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะนะครับ
ต้มเค็มปลา
งามไหมครับ
งามครับ
งามเนาะ สวยงามมากอะครับเนาะ
ครับ
ขนาดเราใช้แค่ขี้วัวใช่ไหมครับ
ขี้งัว ไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ได้พ่นยา
เราปลูกไว้6กอนะครับเนาะ เรามาอัปเดตให้ดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของอ้อย เป็นไงบ้างนะครับเนาะ
ก็ ปลูกฮอกกอก็ดีกว่าไปซื้อเขากิน
ดีกว่าไปซื้อเขากินเนาะ
อยากกินมันเลยลงมาตัดเอา
คือเราไม่ต้องไปเสียตังค์
ใช่
อย่างนี้ก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนาะ
ใช่
คือในครัวเรือนนะครับ
แล้วจะไปทำเป็นแว่นเคี่ยวเล่นก็ได้
ครับ
แล้วแต่คนอยากกิน
นะครับ อีกหน่อยแล้วก็มีอ้อยกินแล้วเนาะ
อีกหน่อยก็มีแล้ว
เนี่ยครับ
ปีนี้
ปีนี้เนาะ
ได้กินแล้ว
เนี่ยครับ
อ่อยปีเดียวได้กิน
งามเนาะงาม
งาม
เราดูแลเอาใจใส่ดีก็ พืชมันก็จะเติบโตได้ดีนะครับ
ใช่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ท่วมหัวแล้ว
ครับ อันนี้ก็ชะอมก็ งามดีเหมือนกันเนาะ
จะอมก็งาม จะอมนี่พูดถึงว่าจะเกิดจะแกงก็แกงได้แล้ว
เนี่ยครับ จะแกงก็แกงได้แล้วครับเนาะ เราปลูกไว้ประมาณ6กอเหมือนกัน เนาะ นะครับ
ไม่ได้ ปลูกเยอะปลูกแยะปลูกแค่ได้กิน
ครับ สร้างอาหารให้กับตัวเราเองเนาะ
ครับ ถมคนสักนิดเพราะว่า
นี่ครับ
เดี๋ยวแดดจะจัดแล้วมันจะ ถม
อย่างนี้เราก็เก็บความชื้น ในดิน ให้กับพืชเนาะ
ใช่
นี่ครับ ทำไมคุณแม่ขยันจังครับ
โอ้ยก็อยู่เฉยๆก็รำคาญ อยู่เฉยๆก็รำคาญ
อยู่เฉยๆก็รำคาญ นะครับ
ทำลูกเต่าก็ห้ามไม่ทำหรอกแต่ว่า คนมันชอบทำ
คนชอบทำ
<laughs>
ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
จะว่าขยันก็ไม่เชิง แต่นั่งเฉยๆมันรำคาญ
โอ้ครับ อย่างนี้ก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะคุณแม่เนาะ นะครับ วิถีชาวเกษตรนะครับ ถือว่า มีประโยชน์นะครับ คือหนึ่ง เช้ามาก็ได้ออกกำลังกาย ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็จะเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันนะครับ
ถ้าเรางอมืองอไม้เอา เดี๋ยวเมื่อยตรงนู้นเดี๋ยวปวดตรงนี้ถึงไม่ทำงานมันก็ยังเมื่อย
ครับ
นี่เราทำแล้วก็เราก็ยังได้ของกิน
นะครับ แนวคิดของคุณแม่สุดยอดมากเนาะ นะครับ เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับเนาะ
ครับ
ตัดหญ้าไป หลังจากเรากลับมาจาก ไปสงกรานต์มาเนาะ หญ้ารกมากเลย
ก็ แรงเยอะไง
แรงเยอะ
แรงเยอะถ้าไปตัดเตียนหมด ก็ โคนก็แห้ง
ครับ
ปล่อยให้หญ้าเขาคลุมบางก็ดี
ตะไคร้เราก็ เริ่มงามแล้วเนาะ
แต่ใกล้ก็สวยแล้ว
นะครับตะไคร้เราปลูกไว้ประมาณ กี่กอครับคุณแม่
สีกอ
สี่กอนะครับ
สีกอแต่ก็ เท่านี้ก็พอกินแล้ว
เพียงพอครับเพียงพอกับ การบริโภคเนาะ
เท่านี้พอกินแล้ว
นะครับ ตะไคร้ไม่ชอบคุม นะครับ เราปลูกแค่2ต้นนะครับ เราปลูก2ต้น เดี๋ยวอีกหน่อยก็แตก กอใหญ่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นกอใหญ่นะครับ กอหนึ่งก็ประมาณเกือบ2 กิโลเหมือนกันนะครับ อย่างตะไคร้ก็ประโยชน์เยอะแยะมากมายเนาะคุณแม่เนาะ
หลายอย่าง
ต้มน้ำก็ได้
ต้มน้ำแก่ถอนทำแรงฝนก็น้ำชาวข้าวสาร แก่เด็กตัวร้อน
ครับ
สมัยก่อนนะสมัยนี้เขาก็ไปคลินิกกันเอง
ครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ จริงๆแล้วทุกอย่างนะครับพืชในสวนของเรานะครับก็เป็นยาสามัญประจำบ้านเนาะ ต้านโรคได้หลากหลายชนิดนะครับเนาะ
ได้ครับ
พืชแต่ละชนิดนะครับมีประโยชน์มากมายนะครับต้านโรคต่างๆนะครับที่ต้านมะเร็งต้านได้หลากหลายโรคนะครับคือประโยชน์ของพืชโอ้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่
เป็นยาสามัญประจำบ้านได้อย่างดีนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
แล้วแต่ว่าคนจะรู้จักใช่หรือเปล่าเหอะ
ครับ
แต่คนรู้จักใช่ก็โบราณโบราณ เขาจะไปเอาโรงพยาบาลที่ไหนจะก่อนโรงพยาบาล อยู่ไกล
ครับ ข่าของเราก็ <coughs> เริ่มที่จะ ได้กินแล้วคุณแม่เนาะ
โอ้ย ก็อดอดก็มาแงะได้แล้วเนี่ย
เนี่ยครับ เมื่อเช้าเราก็ ตัดใบกะเพราไป เอาไปทำต้มจี๊ดนะครับใบกะเพรากับ ใบมะกรูดนะครับ เราไม่ต้องซื้อเขาเลยนะครับ
ไม่ต้อง
สองอย่างค่ะประมาณ20 บาทนะครับ แต่เราเข้ามาในสวนปั๊บเราสามารถตัด เอาไปกินได้เลยนะครับ พืชปลอดสารด้วยเนาะ ครับ
ปลอดสาร
คือไม่ได้พ่นยานะครับเนาะ เนี่ยครับ การใช้ชีวิต ให้ง่ายขึ้นนะมันไม่ต้องพึ่งพา เงินมากเกินไปเนาะ เรามีของในสวนเราก็ สามารถ นำผลผลิตเหล่านี้ครับเอาไปประกอบอาหารนะครับ
เราจะว่าทีหนึ่ง10ที20ไม่เท่าไร แต่มันหลายหลายทีมันก็หลายบาทนะ
ครับ ปีนึงก็หมดเยอะนะครับซื้อผักกินนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับที่ว่าเราประกอบอาหารนะครับ
หลายบาท
ครับ ถือว่าเยอะนะครับ เนี่ย
ทำเล่นๆ เหมือนอย่างคุณแม่ว่า ทำเล่นๆแต่มันได้กินจริงๆ
ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราว่าอาหารไม่ขาดมือแล้วเนาะ
โอ้ยก็ตอนนี้
ไม่ขาดมือแล้วครับเนาะ
ขาดที่ไหน
ครับ
ปิดโคนไว้ชนิด เผื่อฝนตกมามันก็จะได้
ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณแม่ฝากอะไรกับ เพื่อนเกษตรที่กำลังคิดอยากจะ ทำเกษตรแบบผสมผสาน
ทำไปเถอะลูกเอ้ยทำ เหมือนคุณแม่ทำเนี่ย ถ้าเรามีกำลังเยอะเราก็ทำเยอะ มีกำลังน้อยเราทำแค่นี้ ทำพอได้กินไง
ทำพอได้กินเนาะ
แต่เรามีกำลังเยอะเราก็ทำนี่5 ไร่ 10 ไร่แล้วแต่คนจะทำ
ครับ
ถ้าเราไม่มีเยอะเรากำลังไม่ไหวเราก็ทำแค่นี้ <coughs>
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ